สามอา
ตอนนี้ประชาชนตาดำๆอยากมีคำถามกับ รัฐบาลของประยุทธ์จันทร์โอชาว่า ทำไมสินค้าทุกอย่าง กระทรวงเกษตรหรือกระทรวงพาณิชย์ทำไม ท่านไม่ลงมาดูแลมั่ง นั่งอยู่โต๊ะ จนลืมหัวชาวบ้าน เนี่ยปุ๋ยเนี่ยราคาเท่าไหร่ แต่ก่อนมีเงินพันเพิ่มอีกร้อยร้อยกว่าบาทได้สองถุงเดี๋ยวนี้ถุงหนึ่ง พันบาท แล้วประชาชนตาดำๆมันจะอยู่ได้ยังไง สมควรแล้วครับสมควรลงจากที่นั่งได้แล้ว ไอ้ควายไอ้โง่ กูเคยปลื้มมึงตอนมึงยึดอำนาจใหม่ๆกูคิดว่าบ้านเมืองมันจะได้สงบแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ ประชาชนจะแดกเกลือก็ยังไม่มีจะแดกแล้ว แหกตาก็ดูบ้าง ว่าประชาชนมี การเป็นอยู่เขายังไงประชาชนชั้นต่ำชั้นล่างอย่างกูเนี่ยแปลสี่ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินปีหนึ่งมีแต่หนี้ สินค้าการเกษตรทุกอย่างแม่มตกต่ำหมดแต่ราคาของไม่ว่าจะเป็น ยาฆ่าหญ้าปุ๋ยหาอะไรก็แล้วแต่ยาฆ่าแมลงทุกอย่างสินค้าบริโภคทุกอย่างทำไมมันแพงขึ้นแพงขึ้น พวกมึงแหกหูแหกตาดูมั่งนั่งอยู่สบายเหลือเกิน ลงจากอำนาจได้แล้วไอ้ควาย ฝูงควายบ้านกูยังดีกว่ามึงอีกคอยช่วยเหลือจุนเจือเกษตรกรแต่มึงอ่ะ เป็นนายคนมึงทำไมไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มึงทำไมไม่มองมาต่ำๆมากมึงยังแหงนมองฟ้า ให้มากเกินไปหัดมองที่ต่ำมั่ง แม้ทั้งมากูว่าอย่างเงี้ยมันถูกเปล่าขนาดที่ เดินแม่งแม่ เตี้ยแค่นั้นมึงยังจะสะดุดตายเพราะมึงหลงอำนาจไงมองที่สูงสูงไงควายลงได้แล้วไอ้ประยุทธ์ พวกมึงเห็นแล้วมึงมึงคิดกันหรือเปล่าวะหรือว่าสมองน้อยๆของกูป สี่เนี่ย มันไม่มีความคิดเหมือนมึง ประเทศชาติมันจะได้ไปได้ยังไงวะถ้ามีคนอย่างพวกมึงถ่วงอยู่อะ ปล่อยเลย ปล่อยให้คนดีๆเข้ามาพัฒนามั่ง กูขอแค่นี้ละ แค่นี้ละกูไม่มีอะไรจะพูดกับพวกมึงมากแค่นี้ละ ชื่อจริง กูจะให้มึงไปก็ได้จำลองกิจพยัพ อำเภอรองจังหวัดแพร่
อืม
มันอยู่ไม่ไหวแล้ว ไอ้ควาย